โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกของเก่านะหนังสือการ์ตูน นี่ไงที่เขาใช้ตามร้านหมูกระทะเก่ามากเลย ของโบราณจับได้ไหมเนี่ย เป็นเหมือนเป็นกระดิ่งนะนี่นาฬิกาเก่าโบราณตลับเทปสอนสิริสีประจวบยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์ยุคไหนไม่รู้เนี่ยนี่รองเท้า คู่ละหกสิบหกสิบบาท นี่ก็รองเท้ามือสอง คู่ละสามสิบเก้าบาทไอ้นี่โคลาโคล่ามา นี่ไฟท้ายรถยนต์ เทปคาสเซ็ต รองเท้ามือสอง อันนี้เหมือนเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วเป็นเสื้อผ้ามือสอง สามสิบห้าบาท อันนี้ก็สามสิบห้าบาทดู เสื้อตัวละสิบบาทส่วนมากเป็นชุดผู้หญิงนะสิบบาทนี่ดูสิบบาทดู สิบบาทกางเกงก็สิบบาทมีกุ้ยช่ายทอดต้มเนื้อ มะพร้าวน้ำหอม ลูกละสิบปลาแห้งก็มี แกงเปิดชากังลาวเฉาก๊วย หมูกรอบกะเพราหมูกรอบไก่ย่างรับคนละครึ่งด้วยนี่ดอกสะเดา นี่ร้านนี้ก็รับ คนละครึ่ง กล่องไหนดี เข่งละยี่สิบบาทเลย ปลาทูแม่กลองร้านหมูไม้ละห้าบาทนี่ไง รับคนละครึ่งด้วยเนี่ยเฮ้ยไม้ละสามบาทเลย น่ากินนะหางหมูหมูวุ้นเส้นสี่สิบบาทเลย ถึงแล้วตลาดวินเทจเบิร์ดคลองถมราชบุรี ตลาดนี้เขามีทุกวันพุธป่ะ วันพุธกับวันอาทิตย์ใช่ไหม มันเป็นไม้เก่า ไม้มือสอง มีเทปเก่าว่าอะไรเนี่ย เทปผีเหรอ ดูดิน่ากลัวไหม เก่ามากเลย
ถามหลายคนมากเลย มีผู้หญิงก็ถามอยู่
หนังสือการ์ตูน ที่ถังขยะ <laughs> ถังขยะก็มี โคมไฟ ก็นี่ไงที่เขาใช้ตามร้านหมูกระทะ แถวละห้าสิบบาท นี่แถวละห้าสิบ ตะปูก็มี ไอเป็นโอ่ง โอ่งเก่า พระพุทธรูป เป็นตู้ โอ้เก่ามากเลย ของโบราณ สวยนะ คลาสสิกมากดู เป็นไม้ไม้เก่า จับได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเป็นไม้อะไรสักอย่าง อันนี้พระเครื่อง ดูเป็นไหม ดูพระเป็นไหม มีตะกรุดด้วย ก็นี่เขาเรียกเป็นเบี้ยใช่ไหม นี่เขาเรียกเบี้ยใช่ไหม เก่ามากเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะพวกนี้ เป็นเหมือนเป็นกระดิ่งนะ เป็นกระดิ่ง นาฬิกาเก่าโบราณ รูบิก โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกของเก่านะฮะ ของเก่าของโบราณ ของคลาสสิก ตลับเทป พวกเก่ามากนี่ สอนสิริศรีประจวบ ว่ายุคไหนเนี่ยยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์ ดูเทปหน่อย เดี๋ยวเผื่อจะเจอ ของที่ชอบ ยุคไหนไม่รู้เนี่ยรองเท้า คู่ละหกสิบ สองคู่ร้อยว่ะ ถูกดิ สนใจไหม ถ้ารองเท้าเด็ก หกสิบบาท อันนี้ก็รองเท้ามือสอง คู่ละสามสิบเก้าบาท อันนี้เป็นอะไรเป็นสวิตช์ สวิตช์ไฟ อันนี้อะไรวะ ไม่รู้อะไรฝักบัวก็มี บั มีของเก่าๆเยอะแยะมากมาย อันนี้อุปกรณ์ไฟ อันนี้หัวชาร์จ หัวชาร์จเก่าเนอะ เป็นไท ไทเอ ไม่ใช่ไทซีไทเอ อะไรอ่ะกุมภาพันธ์ แทนความห่วงใย เก่ามากเลย ไอ้นี่โคลาโคล่าป่ะ โคลาโคล่าดิ้ง นี่เด็ก ว้าว คลาสสิกมากเลย ไม่น่ารักว่ะ มันถือโค้กอ่ะ ของเด็กเล่น ไม่โทรศัพท์ นี่ไฟท้ายรถยนต์ มือสอง มีซีวิกบ้างไหมเนี่ย ตรงนี้เข้าโซนของกินแล้วว่ะใช่ไหม ไม่รู้ร้านนี้ เชฟคัสเซ็ต มาดูกัน ไม่มี อันนี้กระเป๋าไว้ใส่กล้องได้นี่หว่า ใบละเจ็ดสิบ ใส่โน้ตบุ๊กได้ ใบละร้อย นี่นกแก้วเหรอ ใช่ไหม มันนอนหลับอ่ะ สงสารมันนะ นี่ตัวอะไรอะเป็ด ใช่เป็ดไหม อิชูก้าเฮ้ยมันหลับแล้วเนี่ย อันนี้ที่หุ้มพวงมาลัยรถยนต์นะครับ ดีแม็ก อันนี้อะไรหุ้ม อ๋อหุ้มเบาะ หุ้มเบาะรถยนต์ รองเท้ามือสอง
รองเท้าจะเลือกครับ
แวนสวย แวน
งานคอนเวิร์ตลดราคาครับ
Converse All Star ร้อยเก้าสิบ อันนี้เหมือนเป็นโซนเสื้อผ้าแล้ว ร้อยห้าเก้า ในเสื้อผ้ามือสอง สามสิบห้าบาทกางเกง เกงผู้หญิงอะ สามสิบห้าบาทหมดเลย
ไดโนเสาร์ขอมาลงนะ จะพาไปอยู่
นี่ดูสีสัน สวยงาม ด้านนี้เหมือนเป็นโซนเสื้อผ้าหมดละ อันนี้ก็สามสิบห้าบาท ส่วนมากเป็นกางเกงผู้หญิงหมดเลย อันนี้ก็สามห้า เสื้อผ้ามือสองหมดเลย สามห้าบาทหมดเลย ซื้อไหม อันนี้ก็สามห้าส่วนมากส่วนมากเป็นชุดผู้หญิงนะ สามห้าหมดเลยดูดิ นี่เสื้อสามห้าบาท เฮ้ย นี่สิบบาทนะ มาดูกัน เฮ้ยสิบบาท ดู เสื้อตัวละสิบบาท
ทำไมเนี่ยยายบอกไปเดินยกผ้าเนี่ยเขาผ้านะคะอันนี้เราก็เดินลากขึ้น
สิบบาท เสื้อตัวละสิบบาท ขอดูหน่อย ส่วนมากเป็นชุดผู้หญิงนะสิบบาทให้ดูสิบบาท เป็นไง ดูสิบบาท ถูกมาก สิบบาท นี่กางเกง กางเกงก็สิบบาท สิบบาทสิบบาท เกงผู้หญิงหมดเลย
แพลเลือกเสื้อผ้าค่ะน้องจะซื้อให้แพลเหรอ
ให้อันนี้สวยว่ะ สิบบาท
แพลได้อันนี้แล้วน่ารักไหม
สิบบาท
สวยไหม
อันนี้ตัวสามห้าส่วนมากตัวสามห้ากันเลย ชุดหม้อห้อมดู เสื้อเด็ก สามห้าบาท เสื้อผู้ชายไม่ค่อยมีนะ กางเกงผู้หญิง สามห้าบาทหมดเลย นี่ชุดละห้าสิบเสื้อเด็ก ตัวเด็กน่ารักมาก ตัวเล็กนิดนึง ชุดนอนก็มีร้อยหนึ่งเอาไหม รับคนละครึ่งด้วย เกงยีน ตัวละร้อย สวยว่ะไอ้นี่เสื้อนี่สวยหกสิบบาท ลายสก๊อต สวยไหม ลายสก๊อต ตัวละหกสิบ ส่วนมากก็รับคนละครึ่งหมดเลยเนี่ย ร้านนี้ก็รับคนละครึ่ง กางเกงยีน ลีก็มี ก็นี่กางเกงผู้ชาย สี่สิบบาท ตัวมันใหญ่มากนะ ต้มยำเย็นตาโฟ อันนี้เข้าโซนของกินแล้วเนี่ย อันนี้เข้าโซนของกินแล้ว มีกุ้ยช่ายทอด ซุปหน่อไม้ นี่ขนมปังสิบห้าบาท กินไหม นี่สังขยากินไหม ต้มเนื้อ กินปะ มะพร้าวน้ำหอม ลูกละสิบเอาสองลูกครับ
ไม่งั้นเราทุบไม่ได้
ทาร์ตไข่ สิบบาท ชิ้นละสิบบาท นี่ขนมน่ากินแบบบ้าบิน สามสิบบาท
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
น่ากินไหมกินไหม เอาปะ กล่องละ สามสิบ เอากล่องหนึ่งครับ
ค่ะ เท่าไหร่ก็ร่วมได้
แกงเผ็ด
ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
ปลาแห้งก็มี โค้กเอาไหม โค้กแก้ว รับคนละครึ่งด้วย ใช้ก็ได้เพราะว่ายังไม่ได้ใช้เลย ข้าวปั้น รับคนละครึ่งด้วย กินไหม กินเป็นไหม ซุปหน่อไม้
นี่แบบไหนเลือกเลยค่ะ
แกงเปิด
ดอค่ะ ดอกุ้งดอปูเลยค่ะพี่
รับคนละครึ่ง พิซซ่า พิซซ่าน่ากินเลยรับคนละครึ่งด้วย ชิ้นละยี่สิบบาท
นะครับอย่าลืม เฉาก๊วยชากังราวนะครับ สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมีสีตราเพชรสีเหลือง
ชากังลาวเฉาก๊วย
นะครับ ชื่อว่าเฉาก๊วยชากังราวไทยรัฐเที่ยวไปกินไปนะครับไม่ลองไม่รู้
กินไหมแคบหมู
ของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ถุงเท่าไหร่
มีห้าสิบมีหนึ่งร้อยกิโลร้อยแปดครับพี่
อันนี้ห้าสิบนะเอานี้ก็ได้ห้าสิบ
อันนี้นะครับ
คนละครึ่งด้วย
คนละครึ่งได้ครับ นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเราเฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร เฉาก๊วย
ฮะอันไหน หมูกรอบกะเพราหมูกรอบ อันนี้คะน้าหมูกรอบ
เราอยากให้ท่าน ประโยชน์กับร่างกาย
น้องอะไรจ๊ะ
มากินก่อนนะครับอากาศร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อนก็
ฟังของแพงไหมครับพี่มีหลายไส้นะครับพี่ ของแพงก็มีนะอร่อยนะครับ
ไก่ย่างรับคนละครึ่งด้วย เป็นตัวเลยสองร้อยสี่สิบบาท
เดี๋ยวว่าไปแกงเออ
ที่ร้านนี้ก็รับคนละครึ่ง ปลาดุกย่างรับคนละครึ่ง
เลี้ยงเลยจ้า
นี่ดอกสะเดา ไข่ปลาทอด ตัวละห้าบาท ร้านนี้ก็รับคนละครึ่ง
ไปก่อนได้จ้า ไปก่อนไปก่อนนะคะเลยค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลา คนละครึ่งด้วย เจ็ดสิบบาท คนเยอะมากเลยร้านนี้ ปลาหมึกสด รับคนละครึ่ง โค้กวุ้นรับคนละครึ่ง คอหมูย่าง
ไม่ไม่
รับคนละครึ่ง คนเยอะมากเต็มร้านเลย
ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดลงสะโพกลงก้นกบ
นี่ร้านนี้ก็รับ คนละครึ่ง เอาไหมเอาอะไรไหม แกง ข้าวแกง ต้มจืดก็น่ากินนะ
ร้านยำเลือกเลยดูหน้าร้านได้เอาอะไรดีคะ
เอาไหม ข้าวเหนียวมะม่วง รับคนละครึ่ง กล่องไหนดี กล่องนี้ดีกว่า สี่สิบคนละครึ่ง มีแข่งในยี่สิบบาทเลย ปลาทูแม่กลอง ก็ตัวใหญ่มากเลย
ข้าวเหนียวไก่ยี่สิบบาทนะคะแวะก่อนได้ค่ะ
ร้อยยี่สิบ หมูทอด
รับสแกนคนละครึ่งเลยจ้ะปลาส้มจ้ะห้าสิบหนึ่งร้อยจ้ะ ทอดใหม่ร้อนๆเลยจ้า
อืม แกงหอย ตอนนี้ก็รับคนละครึ่ง หอยนางรม ไก่ย่างไก่ย่างก็น่ากินนะ ร้านหมูไม้ละห้าบาทนี่ไง รับคนละครึ่งด้วยเนี่ย แบบนี้ อันนี้หม่าล่าหมูหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้หม่าล่าเอาแบบไหน ปนๆกันนะ รสเผ็ดนี่ดิรสดั้งเดิมอ่ะ เอาดิหยิบมาดิ พริกไทยดำงาขาว
ไม่เหนียวไม่ขมนะคะดูได้นะจ๊ะ
บาร์บีคิวอ่ะ
ไปย่างสิบบาทกันเลยจ้า
หมูปิ้งโบราณ ไม้ละสามบาทเอ้ยไม้ละสามบาทเอง น่ากินนะเอาไหม ลูกชิ้นปั้นสด กุ้งอบวุ้นเส้นสี่สิบบาทเลยดูดิกุ้งเยอะมากเลย นี่ไงร้านนี้เหรอ อ๋อหมูทอดแดดเดียว ไม้ละห้าบาท เอาเอานี่แปดไม้
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวไม่เอา แกงเขียวหวาน ถุงเท่าไหร่ ถุงละสี่สิบ
ถุงละสามสิบ
อ๋อถุงละสามสิบเอาถุงหนึ่ง น่ากินนะหางหมูทอด ยำไส้อ่อน